ที่ทำให้เรากลับมาพบกันอีกทีหนึ่ง
แมนครับ
เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ เอาบทที่นี่
เสียงแซวๆ คือจะแม่นห่านหมอลำโน่นนี่เนาะ
อัน
ใจล่ะ
บูดลาถามเพิ่น
ว้าย
เพิ่นมาหยัง
เดี๋ยว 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 รูรูขึ้นมาจังไหนเด้อเนี่ย
รูรูรูจังไหน แม่เจ้าภาพเด้นี่
ฮะ
แม่เจ้าภาพ
เอาผู้จ่ายเงินบ่เนี่ย
จ้า
แม่เจ้าภาพเลย
มาจ้างหมอลำ
สวัสดีครับแม่เจ้าภาพ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดี เอาแม่
สวัสดีจ้า
แม่ แม่มันต่ำโพด
เดี๋ยว
ฮะ
มึงเป็นผู้จ่ายเงิน
เอาบ่ เออ ก็สิว่าแม่มารยาทบ่งามเนาะ โอ้ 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 แม่นไผแน่ล่ะนี่ แม่นไผแน่ล่ะนี่
คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ เวียงนฤมลค่ะแม่
จ้า ป้าด นี่บ่อีหลาเวียง
แม่นค่ะแม่ เบิดโตเลยค่ะแม่
เจ้าผู้ตูตุ่มตุ่ม ผู้ตูตูตุ่มตุ่ม ตัวนี้เนาะ ว้าย
เฮ้ย
คืองามสมสาสมลือแท้อีหลา แม่เคยเบิ่งอีหลาอยู่ตั้งแต่แมงกะทัก
อีหลีบ่ค่ะแม่ แม่เคยเบิ่งเวียงบ่ค่ะ
บ่ เอ้า เบิ่งซิงร้อยซิงล้าน
โอ้ย
แม่เว้าหยอกดอก แม่นี่เป็นเอฟแซดผู้ใดนี่บ่ได้เอฟซีธรรมดา มันหน่อยโพด
เป็นหลายก็เอฟซี
โอ้
อยากชนะ
มาคือหยังนี่ อันนี้นางเอกวะนี่
นางเอก
นางเอก
นางเอกครับ
อันนี้ดิ
พระเอกค่ะแม่
อันนี้
พระเอก แม่พระเอกค่ะ
ผู้ใดล่ะนั่น
บูธจักรพันธ์ลำเพลิน แม่เคยได้ยินบ่ค่ะ
บ่
เอา
พระเอกบูธบ่นี่ อุ้ย
แม่นครับ
ซ่าน แม่ เราบันเทิงศิลป์
ค่ะแม่ แม่นค่ะ
นี่บ่
แม่นค่ะ นี่โตเป็นๆ เลยค่ะแม่
โตเป็นๆ สดๆ
สดสด
เฮ้ย
แม่ แม่
หน้าอยู่พี่
ขึ้นมาอีกแม่
โอ้ แม่กะว่าอยู่ แม่คือเป็นวินวิน เออ นี่บ่พระเอกบูธ เว้ย มื้อนี้ลำเรื่องให้แม่ฟังหน่อยเด้อ
เอาหมดเวลาแล้วดิแม่
เออ ไปเปลี่ยนชุดออกมางามๆ ให้แม่เบิ่งใหม่หน่อยเด้อ
ถ้ามีลำเรื่องต่อก่อน เออ ดิแม่มื้อนี้
นั่นล่ะ ไปเปลี่ยนชุดออกมาให้แม่เบิ่ง
โอ้โห เพิ่นสิมาจ้างเฮาติ ไป ไปลาไปซะ
ค่าตัวดิ
บ่มาละกะได พี่น้องเอ้ย ฉันนี่เป็นเจ้าภาพจ้างหมอลำ เคยเบิ่งแต่ในไลฟ์สด บ่เคยเบิ่งของจริงจักเทื่อ มื้อนี้มาจ้างสดเลย สำนักงานโบดำลำซิ่ง สิมาเบิ่งหมอลำสดๆ มาเบิ่งหมอลำเป็นๆ ผู้ใดพี่น้องเอ้ย เออ เว้าแล้วเงินหลาย เออ ใช่ละหมอลำ โอ้ย จะเป็นม่วน จะเป็นยิน ใช่ละหมอลำ ออกมาป้องไหนล่ะ เออ
เอากูกะละว่าสิเปิงหากินศีลมึง
ใช่ละ
แม่นหมาตัวไหนมาเห่าอยู่นี่ มาหอนโวกโวกเวกเวกอยู่นี่เส หมาคนพ่อคนแม่งมาแตาใสนี่ อุ้ย อีปอบนี่กระเด็นเกินจริงเนาะ
แม่นหยังจะมาอันเดือเกือบใช่กันจ้า
อ้าว กูกะละว่าแม่นหมาหอนเห่าโวกโวกหัวไหน ได้ยินแต่ว่าฮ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 ่า
บ่แม่นหมา
ไม่อย่างสั้น
อีสันมาจ้างหมอลำจ้า
โอ้จ้างหมอลำ
เออ
โอ้เจ้าอยากฟังหมอลำพุ่นน่ะ
ไผเป็นเจ้านี่ไผเป็นเจ้า
เฮ้อ
ไผเป็นเจ้าไผเป็นเจ้า
อันนี้คอยนี่ก็เป็นเจ้า นี่คอยเจ้าก็เป็นเจ้า
ตี้
เออ
กะสันเจ้าเป็นคอยได้บ่
นี่เอ๊ะอีนี่มันเห็นให้กูงงพระภาพสองบ่ะ
ผู้ใดนี่ผู้ใด
<laughs> ผู้ยืนอยู่นี่ล่ะผู้ขา
เจ้านั่นเป็นไผเป็นผู้ใด
คอยนี่หัวหน้าคณะหมอลำเจ้าอยากฟังลำขนาดไหนเจ้าจ้างผ่านคอยได้เลย
กะว่าจังสันเว้าง่ายๆเนี่ยเปียง
คือจังซี่โบดำล่ำซิ่งเนี่ยก็อยู่คณะคอยลงไปบางหันวดเรือละเวียงก็เป็นคณะคอย
ไม่หยังก่อน
อันเวียงเดินมุ่นน่ะ
เออกะวางสันในวนละหรือเวียงประสันว่าเป็นวงเวียน
บักอียังเพื่อนเพื่อนนั่น
บูดจักรพันธ์ลำเพิ่น
โอ้โหนั่นน่ะบักบูดบูดนั่นน่ะ
เป็นหัวหน้าเขาเมียมันยังจะบอกหัวจักซื้อเขา
ว่างๆขอสิยืมมันเป็นอันไส้เบ็ดอยู่
เอาเป็นหยัง
มันซื้อบูดแหม
อันนั้นมันเกือบบูด
เอาคนละบูดบ่
เออ
หากิน
แต่สิใจเกือบบูดไปแล้วมันก็เหม็นพวกตายตัวเนาะ
เออกูบ่ใส่ดอกคณะนี่กูยังเป็นเด็บขบอยู่บ่ใส่ดอก
อยากฟังลำอีฉันนั่นเคยเบิ่งแต่ในไลฟ์สดซุมือนี่มันเป็นโรคระบาดอันโคโลวิดโคโรนานี่
บ่
เสียเทียละร้อยก็เสีย500ฉันก็เสียมื้อนี่ฉันใจปั้มฉันอยากเบิ่งของสดแล้วฉันก็เลยดนดันมาเบิ่งนี่ล่ะ
เบิ่งของสดมาสิยากใหม่ๆสดสดสดจากทะเลหมึกกุ้งนะมันเจ้าอ่าน
อันนั้นมันแนวขายของ
แนวขายของ
หมอลำหมอลำมาเบิ่งสดสดมาเบิ่งตัวเป็นๆมันได้ฟิลก็กัน
เจ้ามาถือเราไม่ไงอันนี้โอ้ยเอายี่ห้านี่ก็ฟงไก่แท้
บ่แม่นเขากูรู้แค่บ่
บ่ได้ตั้งใจเด้อแต่แห่งว่าเจตนาอยู่เอานั่งคือเก่าละไว้หามึงขอโทษได้หลายหัวกลับมาพอกันไหมมันสิผิดกันตอนลงหาดนี่สันไน
ฉันคือลูกบ่ได้
เจ้าเป็นโฟกซ้ำบ่
เออ
อุ้ยมัน
เป็นอยู่ดอกหน่อย
มันเป็นน้ำเกือบมึงนั่นหามึงอุ้ยคือหลอกมาลีนี่เกือบหากินซีนมึงอย่างแนวนี่
ๆแต่บ่ใจแม่มันดอก อันมาจ้างหมอลำอยากเบิ่งหนังสดอยากเบิ่งหนังเป็นๆไปจังจัดเด้
อยากเบิ่งแนวไหนล่ะบูมันฟันแทง
นั่นแหละฉันเฮงมัก ฉันมักแบบล่ำเลืองแบบมีการฆ่ากัน
โอ้ยการ
ฆาตกรรม
เออ
ถือกระบี่กระบอง
อุ้ย
เหาะมาจากท้องฟ้าฟันกันเป้ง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 มีบอ
มีจัดให้ได้เสมอ
บอกกับมึงกูคือเก็บตัวแท้
โอ้ยโอ้ยอินเนอร์มันออก
เอาเรื่องนี้แม่มัก
เรื่องไหนหือ
หนังบูนี่
โอ้ยหนังบูกับมี
ลูกผู้ชายไม้ตะพด
ลูกโอ้ย มันหนังช่อง 7 ตัวอีแห้งยันยางมึง
บ่ มีบ่ อันแบบ เอาแบบฆ่ากันเลยเด้อ ฆ่ากันจ๊ะๆ แบบโศกเศร้าเข้าน้ำตา
ฆ่ากะฆ่าโพด น้ำลายฟงแห้งยางมึง
มันบ่แม่นน้ำลาย เอฟเฟกต์กู
โอ้ เอฟเฟกต์บ่
จ้า
ฆ่ากันฟันแทง
โอ้
เจ้ามัก มันสิมีอยู่เรื่องหนึ่ง
เฮ้ย เรื่องหยังล่ะ
ก่องข้าวน้อยฆ่าย่า
โอ้ย กูก็บ่ได้ปึกปานนั้นเด้อ
ไม่หยังล่ะ
ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่
ฆ่าแม่บ่
เออ นี่ล่ะ แม่มักเรื่องนี้
โอ้ เจ้าละกูเห็นมันเฒ่า
โศกเศร้าเข้าน้ำตา ฆาตกรรม บักทองถือแอกตีแม่ อ้วก นี่ล่ะแม่มัก
อุ้ย
เต้ยเลย ออกมาเลย จ้างแล้วจัง
เอา จ้างแล้วสั่นบ่
เออ
เอาไปสั่นหมอลำ ลำเพลินก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ฉากนี้พบกับบักทอง
เออ คือสิรอ คือสิแม่นไอ้บูด
บักทองมา บักทองนี่สิเป็นลูกทรพี ขอเชิญพี่น้องสดับรับชมได้ ณ โอกาสนี้ <laughs> โอ้ย กะม่วนเลือดบ้านเขา
พระเอกบูดแม่นบ่
บูด บูด อุ้ย อีห่านี่ตัวกระเสือเนาะ ในบูดบ้านอันนี้บูด ว้าย
ลงศูนย์ ลงศูนย์
โอ้ย หาเป่าแคนให้เขาก่อน
โอ้ย อันมาบาดข้าเท้า บาดคันบาบา พ่อแม่เอ๋ย บาดข้าเท้าข้าวนี่เบาเบา สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย ผู้มาฟังหมอลำเรื่อง
อยู่ไสบูด
สมมุติได้ไปตามท้องเรื่อง ข้าพเจ้าเองมีนามว่าบักทอง สู่มื้อสู่เว็น ข้าพเจ้าได้มาทำไฮ่ไถนาอยู่นี่เป็นเวลาประจำอยู่แล้ว แต่ว่าปกติแม่จะมาส่งข้าวอยู่เรื่อย มื้อนี้ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาแม่มาเลย จะมันสร้างโคตรแม่มึงหยังอยู่ มึงมานี่ละ กูสิฆ่ามันเนี่ยตายคามือกูเลย <laughs> มันสร้างโคตรพ่อโคตรแม่มึงหยังอยู่ อ้าว อีโตดี อีขี้ข้าหน้าหมาสัตว์ชั่ว มื้อนี้มึงต้องตาย มึงต้องมรณามุสติสานัง อีขี้ข้าหน้าแหละ อีหุกขี้ดากน แม่มึงมาส่งเอากูสวยแต่ อีปอบทั้งภาษามึง อีโอ้ยเอ้ย
เอ็ง เอ็ง เอ็ง
เอ้า
เอ็ง เอ็ง
เจ้าภาพ เอ็งพ่อเอ็งแม่มึงตีเขาฆ่ามึง มึงสิเอ็งตายหยัง
สงสัยกูตีหมา
เจ้าภาพมึงสิได้เงินจากไสมึงขาเจ้าภาพ
เอาว่าเป็นแม่ติ
มันบ่แม่นแม่
เอ้า
อันนี้เจ้าภาพอีแห้งนี่กระทีมกระเป๋าลายเสือ
แม่ครับ
ครับ
โอ้ผมขอโทษนะครับผมนึกว่าเป็นแม่ครับผม
บ่ท่องบดีละ
ท่องครับ
พระเอกบ่
พระเอกครับผม
โอ้บ่เป็นหยังดอกอันเข้าใจผิดเนาะล่ะเนาะ
ครับครับ
เรื่องเข้าใจผิดแม่เข้าใจอยู่มันโควิดโดน
ครับ
บ่ได้รับโดนเนาะ
แมนแมนแมน
การเข้าใจผิดมันเป็นเรื่องง่าย
เอาไหมเนาะครับแม่
แม่เข้าใจอยู่บ่เป็นหยังดอกลูก
ครับ ครับครับไปนั่งเด้อครับแม่ครับ
เด้อโอ้ยพระเอกก็จะเป็นรอ
อ่ะลงศูนย์แม่อาจารย์
โอ้ย
พระเอกท่องบ่ดิ
โอ้ยก็มาถือขี้แล้วบัดนี้
รับลูก
พอแต่มาถึงแล้วหน้าหลวงกว้างไง หน้าประมาณเครื่องไรไถมาแล้วเก้ามือบ่ได้ป่าจะหอม
คือไถโดนแท้
สมมติว่าไปตามเรื่อง ผมเองมีน้ำมาบักทอง
สมบูรณ์สมบัติ
สู้มือสู้เอ็นผมนี่บักทองนี่สิมาดับให้ดำหน้าจุติตลอดเวลา
บดบูมาแล้ว
มือนี่อย่าว่าเอ็นแม่มาส่งเข่าส่งน้ำเลย
ถ้าเบิ้ง
ขั้นเจอมันนี่คอยต้องขามันตายอย่างแน่นอน คอยไถหน้าถามมันก่อน
นี่กำลังสิเข่าบดบู นั่นเบิ้งที่ด่านนั่น
เฮ้ย
นั่น
บ่ได้เดินพาเลท
นั่นบูคักบ่ดาหอดนักดนตรี
ไถหน้าถาแม่ซะก่อน
บักท่องไทยหน้าเฮ็ดจังได๋ก็เป็นตะเบิงดอกเนาะ
ไถหน้าไถหน้า วันไหนมันจะมาส่งเขาเนาะบักปอบอีปอบเอ้ย
ท้อง
ฮะ
มีเมียไปลูก
บ่มีครับแม่
เอาเมียชะเปียง
โอ้ย
โอ้ยแหงกินมึงหมอลำกู
หน้ามันคือหนังการ์ตูนใช่ไหม โอ้ยไปไหนมันสิมาเนาะอีปอบเนี่ยเนาะ มึงมาเลยละมึงต้องตายอย่างแน่นอนมึงนี่เป็นมืออวสานของมึง
จิฆ่าเมียแล้ว จังได๋เมียมันก็ต้องถือ
ถาเบิ้งถาเบิ้งถาเบิ้ง
เฝ้าไปส่งเขาลูกฉันดอก
นั่นมาแล้ว
ฉากนี้พบกับยายบัวพา
นี่ล่ะบดบูมาแล้ว
แค้นแค้นเป้านี่
คือเป็นหลายอย่างแค่ มึงถือขาแท้อีห่ามึงกูจ้างเขาให้มาขามึงคัก
โอ้ยจะเป็นโดนเว้ยนะมาส่งเขาให้
ตาย
ตอนนั้นแม่ก็ไปส่งเขาถึงฝ่าวแดนเปียง บายได้กองเขาน้อยใจกระตาได้ดุนลงเฮียนไปดอกยางไว้ถึงฝ่าว พ่อแต่มาถึงเดียวหน้าถ่วงกวางไงมาหอดไก่ก็เลยเอิ่นใส่ลูกชาย
โอ้ยจะเป็นโดนเว้ย
เบิ่งคักๆก่อน
ท้อง
ไม่มาโดน
ลูกเอ้ยให้เจ้ามากินข้าวเช้ามีแห้งฉากรแดดแห้งห่อนมาถอนว่าเช้าโฮม
กอดแม่ยังบ่สัมผัส
มาสิมาส่งข้าว อีฉันนี่ยายบัวผ้า ฟ้าวมาส่งข้าวพองแลนลุกคลุกคลาน ลูกกะมาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา แต่เวียงเวียงเว้นเว้น จักอยู่ไส เออ ทองเอ้ย ทอง
ขามันหลุด
โคตรแม่มึงเอ้ย กูหิวข้าวนะ มาส่งกูให้
บักภาคจำชัยมันน่ะกะนะ กูบอกมาไถนาจะได้จะมานั่งเจ้ามีแห้งงาบงาบอยู่มึง กูหาค้อนก็กูสิฆ่ามันตายมึงก็นะ
เออ
บักทอง มึงมานั่งอย่างนี้
เออ เออ แห้งฟาดตับมึงเอ้ย เกิดฆาตกรรม
ว่าหันกูก็เห็นไหม อีขี้ข้า
ลูกตีควาย ช่วย
โอ้ย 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 แม่นหยังเนาะเนี่ย
ลูกตีข่อย ซอยข่อยแน่
เขาตีมึงไป
จักแล้ว
โอ้ย มึงลำเรื่องหยัง
ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่
มึงเป็นหยัง
เป็นแม่
แล้วมึงไปตีแม่มันหยังบาดเนี่ย มึงไปตีลูกเฮ็ดหยัง เขาต้องเป็นผู้ฆ่ามึง
เอ้า กูสิตายติสัน
เออ กูจ้างเขาให้มาฆ่ามึงคักๆ อีห่ามึง
ผู้ใดนี่
แม่เจ้าภาพ
โอ้ แม่เจ้าภาพหวัดดีจ้า
จ้า ให้เขาฆ่ามึง มึงโศกว่า เอาเขาไปให้ลูกนี่ กองน้อยๆ เดี๋ยวเขาจะฆ่ามึง
เอ้า กูสิตายติสัน
เออ กูสิตายก่อนมึงได้บาดนี่
โอ้ย ยังตำหูกูวิ่งบ่นึกว่าหั่น
ทอง
อีขี้ข้า
มากินข้าวสลา
มื้อ
มาลูก
มื้อนี้เป็นมื้อตายของ
ว้าย
แม่มึงเอ้ย กูลรถแป้งขวม
ฟ้องไปแม่มันหยังอีกบาดนี่
เอาบ่ทันได้ตีติ
โอ้ย บ่ทันได้ตี
มึงอย่าสินแกหลาย
อย่าฝ่าวจ้อง เอา มากินข้าวลา มากิน มาลา มากิน
อีขี้ข้านั่น โอ้ย
อันหมอลำกูมาคือเล่นเกินแท้เด้อ
เขาจ้าง 200 มึงเล่นคักแท้
มันเป็นหยังอีก
อย่าฟ้าวตีแม่ทะลา เอามากินข้าว เอาลา เอา
มึงก็ใจเย็นๆ ฟังแม่มึงซะก่อนแน่
กูบ่ทันตีอยู่แหม
เอาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
แม่นหยัง
เอิ้นลูกมากินข้าว
โอ้ย อันนั้นมันเอิ้นเป็ด
มาทองมา ข้าวแม่ก็หามาแล้วเรียบร้อย
อีขี้ข้า
กินลา กิน กิน
มื้อนี้มึงต้องมรณานุสติสานัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ ฮะ
เออ
กิน
เป็นหยังจะกินก้อนลูกบาดนี่
กูต้องกินข้าวได้เลี้ยงนี่
แม่กูหิวจริงไหน
โบดำบ่ลำเลี้ยงข้าวมึงสติ
บ่
กูต้องตีมึง
ติ
เออ มึงมาส่งข้าวกูสวย
เอ้า กินแล้วสั่นค่ะ
ยังบ่ขาอีปอบ
โอ้ย
อีห่านี่คือสินแจถึง
อีห่ามึง มึงกะโศกเศร้าเข้าน้ำตาให้กูไห้นำก่อน
เออ มึงยายก่อนไป
เออ
เออ
มันโศกม้วนๆ ได้นี่
โศกแล้ว โศกแล้ว โอ้ย กูมากหลายบาทนี่
ทองจ๋าทอง ถือแค้นบ่ล่ะสู ทองจ๋าทองลูกเรา อย่าฆ่าแม่
ตายแท้ๆ
ฟังกระแสแม่ก่อนนะลูกนะ
นั่นละ นั่นละ อดไป
อย่าฆ่า
เอาไปอยากจะโจกหามลูกมาดมปะนะ
แม่ฟิน
โอ้ย สิตายปะได้กะซ่าหาหำเนาะ
แม่นกองเขาสีน้อยกะจ้อนแจ้นแดนไง แม่กะยัดมาจนเต็มพุ่นละ
มึงสั่งพ่อแก้วแม่แก้วมึงไว้เลย มึงเป็นมือตายของมึง
แม่มา
อีขี้ข้า อีสลัดหมา อีซากตัว มึงมาทวงเขาแม่มึงสวยแท้ อีปอบ อีควาย
โอ้
เจ้าภาพล่ม
ลุก ลุกลาลุก หมอลำข่อยบ่ได้ตั้งใจ
เจ้าภาพล่ม
มันเป็นโรคโลหิตตัวหมอลำข่อย เอาเกิบนาง เอาเกิบ บ่จำเป็นต้องจ่ายเงินก็ได้ดอก เพราะว่าข่อยขอโทษโดยการบ่เอาเงิน
เจ้าภาพ เฮ้ย
โอ้ย
โอ๊ย
หากินใส่มึงลบเลิกกูหัน
ไม่หยังบัดนี้
กูว่าบ่แม่นลำเลียงแล้ว
ไม่หยัง
มันตีกูคักๆ ม่านพ่อเมี่ยงแม่มึงหยังจะมาฟาดกูคักฟาด
อ่ะ มันกะตีกูอยู่เลย
แท้
มันกะตีกูอยู่เลยล่ะอีไอ้
สูเก็บบ่นี่ สูเก็บบ่ สูเก็บบ่
ปาดวิ่งบ่ดึง
เอาอีนี่ก็เล่นอีหลี
กูเฮงมาแต่เมืองอุดรพุ้นตัว กูบ่รับงานซื่อๆ เด้อ สูจังมีงานหลายเด้อ เอิ้นกูมาละสูมาตีมาฆ่ากูตี โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
รัตนา
เว้ย
ว่ายังไง
เอิ้นกู
ให้แล้วบัดนี้
ไป บ่เป็นท่าดอกไป เมีย
บ่เป็นหยังดอก พอดีหมอลำข่อย อันมันเป็นโรคโลหิตจาง ก็เลยบ่ได้กินยามื้อเช้านี่ เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นข่อย
เป็นย้อนมึงนี่ล่ะ ตายโลด โบดำ
หากินซีดมึงโบดำเอากันเด้อหั่นนี่
โบดำมาบังสกุลเอาแม่เด้อล่ะเด้อ
นั่น กูคือไปจังสีมึงว่า โอ้ย ทุ่มทุนคักอันนี้ เกือบกะเฮีย